โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับเป็นกลาง Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เห็นในรูปนี้ก็คือ ปั๊มน้ำ นะครับ ใช้คู่กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ หรือแบตเตอรี่ได้ ปั๊มน้ำตัวเก่าวันก่อนที่ผมรีวิวถ้าเพื่อนๆยังจำได้นะครับ ถ้าเคยดูนะ สองร้อยกว่าบาทตัวนั้นนะ ปรากฏว่าไปแล้วนะ พังไปแล้ว เปลี่ยนใหม่นะ ไม่เป็นไร สองร้อยกว่าบาท เพราะผมก็ คือ มั่นใจตั้งแต่แรกแล้วว่าราคา สองร้อย กว่าเนี่ย มันก็คงได้พักหนึ่งอะนะ ได้ไม่นาน แต่อันนี้ตัวนี้ หนึ่งพัน สองร้อย หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบ บาท ถ้าจะไม่ผิดนะ ก็สั่งของ มาลองใช้ดูนะ หลายตัว ราคาเริ่มจำไม่ได้นะครับ แล้วเวลาที่ รับของนี่บางครั้ง อยู่บ้านบ้าง ไม่อยู่บ้านบ้าง ครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูข้างในกันเลย ตัวนี้ กับ สิบสอง โวลต์นะ ใช้กับแผง สิบสอง โวลต์ แล้วแต่เวลา คุณผู้ชมไปเลือกซื้อ ก็ดูดีๆว่าเรากดสั่งซื้อไปเนี่ย สิบสอง โวลต์หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์นะ ให้มันเข้ากับแผงของเรา <coughs> เปิดมาปุ๊บที่เห็นเลยนะครับ คือสายไฟที่ยาวมาก โอ้ยาวมาก อย่างนี้ ไม่ต้องต่อสายนะ ไม่ต้องต่อสาย เอาละ โอ้โห หนักอยู่นะ หนักเป็นกิโล กี่กิโลไม่รู้ ครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ตัวนี้ก็ เหมือนเดิมนะฮะ เข้าแผงได้เลยโดยตรงนะครับ ยี่สิบ เมตรนะ สายที่เขาแถมมาให้เนี่ย ยาว ยี่สิบ เมตรนะครับ แล้วตัวนี้ก็ ต่อออกท่อ ขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับ ต่อท่อขนาด หนึ่ง นิ้ว หนักนะ ผมว่าน่าจะ กี่กิโลได้ สี่กิโลหรือห้ากิโลได้ หนักหนักผมกะประมาณแล้วนะ เดี๋ยวเห็นเนี่ยในรูปของเขาเลยต่อตรงจากแผงเลยมาเข้าปั๊ม นะแต่ของผมนี่จะต้อง ผ่านแบตเตอรี่อีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็มีเบรกเกอร์มีตัวควบคุม นะครับ การชาร์จ แต่เราจะต่อตรงก็ได้นะ หมายเหตุ ปั๊มใช้สำหรับน้ำสะอาดเท่านั้นพูดง่ายๆก็คือว่าการที่เขาหมายเหตุเนี่ย ก็คือเขาป้องกันตัวเองนะครับเกิดปั๊มของคุณไปจุ่มในน้ำที่มีโคลนตมหรือมีสิ่งสกปรกสิ่งปฏิกูลหรือมีหญ้ามีขยะเข้าไปติดเนี่ยแล้วเกิดปั๊มมีปัญหาขึ้นมาก็คือเขาไม่รับผิดชอบ นะฮะการที่เขาหมายเหตุไว้อย่างนี้ เป็นการป้องกันตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานเราก็ต้อง ระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของก่อนที่จะจุ่มลงน้ำเนี่ยเราก็ต้องหาเครื่องป้องกันนะครับมาห่อหุ้มหรืออะไร เป็นตะข่ายตะแกรงอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อป้องกันขยะที่จะเข้าไปอุดตันข้างในนะครับ สั่งอันนี้ผมสั่งจาก Lazada เนาะ แอปที่ผมสั่งเป็นประจำ สั่งได้ทุกแอปอะครับมันก็มีทุกแอปแหละนะ มีทุกแอปแหละ แต่ผมก็ถนัดแอปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า มีข้างในเห็นข้างในไหม เรามาลองดูว่าคุณภาพเป็นไงแต่เราดูงานการประกอบตรงนี้นะครับคร่าวๆตรงนี้ สังเกตไหม เนี่ยฝาด้านนี้ ปิดสนิท แต่ด้านนี้ อ้านะครับ มีอ้า ปิดไม่สนิท เดี๋ยวผมอาจจะต้องทำการ ตีมันลงไปนะใช้ค้อนตีมันลงไป แล้วก็ <coughs> ขันตรงเนี้ย ให้มันแน่นขึ้น ดูงานประกอบอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แต่ดูโดยผิวเผินนะ มีน้ำหนัก นะดูแล้วดูดีอ่ะดูดูน่าจะแข็งแรงนะครับกำลังไฟมันเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ น่าจะแรงเอาเรื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า ผลจากการต่อใช้งานแล้วเนี่ย ความรุนแรงของมันจะแค่ไหนกัน ครับ การต่อสายไฟก็ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันไปประกอบดูว่า หลังจากที่ ประกอบเสร็จแล้วต่อ เข้าชุดของมันเสร็จแล้วเนี่ยน้ำจะแรงแค่ไหนนะน้ำตกของผม โอเคเราไปดูกันครับ เดี๋ยวเกือบลืมอย่างหนึ่งนะครับต้อง เวลาหลายๆครั้งนะครับ เราไม่ได้ ก่อนที่เราจะสั่งซื้อของเนี่ย บางทีเราเห็นในรูปภาพเราอาจจะสงสัยว่า เออขนาดของจริงมันเนี่ย ใหญ่แค่ไหนหนักแค่ไหนยาวแค่ไหนอะไรเงี้ย ใช่ไหมจากที่ผมถือเมื่อกี้บอกไปทิ้งแล้วน้ำหนักเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะโดยประมาณผมไม่ไม่มีตาชั่งนะแต่กะโดยประมาณจากที่เรา ถือของหลายๆอย่างแล้วก็เอ๊ะน่าจะประมาณ สี่ถึงห้า กิโลส่วนความยาวเนี่ยจะให้ดูนะครับว่า เนี่ย นี่ปลาย ปลายมือผมเนี่ยนะปลายนิ้วผมเนี่ยนะ เกือบศอกนะครับ วัดวัดจนถึงตรงนี้นะ เกือบศอกแต่ถ้าเกิดว่า เนี่ยเราเอาแค่ข้อมือเนี่ย หรือหรือแค่ฝ่ามือเนี่ย จับอย่างเงี้ย ก็ยาวเป็นศอกอะนะเกือบศอกนะพูดง่ายๆยาวเกือบศอก นะความอ้วนก็ อ้วนกว่าแขน ของผมนี่นะ อ้วน ใหญ่นะหนัก โอเคไปดูกัน กุญแจเบอร์แปดนะครับ มันหลวมแล้วก็ ขันลงไปเลย เอาพอตึงมือนะครับ อย่าขันแรงมากเกินไปเดี๋ยวน็อตขาด เดี๋ยวงานงอก <laughs> อันนี้เป็นปั๊มซัมเมอร์สนะ ปั๊มซัมเมอร์ส ร้อยห้าสิบวัตต์ ก่อนเราตีเราก็ขันลงไปก่อนเอาแค่พอตึงมือ ไม่ต้องแน่นมาก เอาเป็นค้อนยางอะไรก็ได้นะครับตี ลองเคาะเบาๆดูอันนี้ผมเอาด้ามไขควง ดูว่ามัน จะลงไหม ไม่ต้อง แค่นี้แหละ เพราะว่า ยังไงซะ ถ้ามันไม่ครอบไปสนิทเนี่ย ตรงเนี้ยอาจจะน้ำเข้าได้ แต่มันก็มันไม่เป็นไรอยู่แล้วตรงนี้ เพราะมันมีซีลยางคิดว่านะ คิดว่าอย่าง ใส่ ถุงป้องกันไว้นิดนึง อย่างน้อย นะถึงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็นิดหน่อยก็ยังดี หลังจากต่อท่อนะครับ ต่อท่อ ออกทางปั๊มนะฮะ เนี่ยน้ำไหลแค่นี้เองนะ ไหลไม่แรงนะปั๊มรุ่นนี้ แพงกว่าใหญ่กว่านะ แต่ไม่แรงนะครับเบากว่าเยอะเบากว่ารุ่นตัวสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบบาทตัวนั้นนะ เป็นเท่าตัว เอาพูดงี้ดีกว่า เบากว่าเป็นเท่าตัวเลยอันนู้นจะพุ่งแรงมากนะน้ำไหลแรง ไหลแรงเกินตัวแต่อันเนี้ยตัวใหญ่แต่น้ำไหลแค่เนี้ยไม่แรงเลยนะหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซื้อตัวนู้นได้ ซื้อตัวนู้นได้ห้าตัวนะตัวนี้ตัวเดียวราคาของปั๊มรุ่นนี้ตัวเดียว ซื้อรุ่นนู้นได้ห้าตัวนะ ความแรงสู้ไม่ได้ แต่ดีกว่าอย่างเดียว คือเสียงการทำงานของปั๊มนี่เงียบนะ เงียบกว่าเป็นเท่าตัวเหมือนกันอ่าตัวนู้นแทบจะไม่ดังเลยแต่ตัวนี้เงียบมากนะแต่เพราะความเงียบของมัน บ่งบอกให้รู้ว่ามันไม่แรงนะ ตัวนี้ไม่แรงตัวนี้ความแรงของตัวนี้จะเท่ากับตัวไหนเท่ากับตัวสามร้อยกว่าบาทตัวนี้ นี่ตัวนี้สามร้อยกว่าบาท เสียงดังมากหนวกหูนะ แล้ว ความแรงพอกันกับตัวนี้เลย ไหลน้อยนะครับ แต่ถ้าเทียบ ถ้าเทียบกับ พูดถึงเฉพาะความเงียบนะ แล้วก็เราไม่ถ้าไม่ต้องการความ แรงของน้ำตกมากเกินไปเป็นน้ำตกเล็กๆอย่างเงี้ย ก็ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเพราะความเงียบของมันเนี่ยเงียบที่สุด นะเกือบไม่ได้ยิน คือขนาดว่า ลองผมลองแบบ ต่อกับแบตแล้วก็ เอาฟังมาฟังดูอ่ะยังยังไม่จุ่มน้ำนะ แทบไม่ได้ยินเสียงอ่ะ ต้องเอาหูไปแนบใกล้ๆอ่ะถึงโอ้มันทำงานเงียบขนาดนั้นเลย ยิ่งพอลงน้ำไปนี่คือ ไม่ได้ยินเสียง อ่าถ้าถ้าต้องการความเงียบนะตัวนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งนะแล้วก็ เป็นน้ำตกเล็กๆอ่าไม่ต้องการความแรงของน้ำมากเกินไปเนี่ยโอเคอันนี้ได้อยู่นะ แต่อันนี้ของผมมันจะโต กว่า ความแรงของน้ำนิดนึงก็เลย ส่วนตัวผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแรงก็แค่นั้นเองนะฮะ มันก็ก็ ความแรงก็ไม่มากนะฮะความแรงของปั๊ม น้อยกว่าตัวนู้นเกือบเท่าตัวแต่ความเงียบก็เงียบกว่า เงียบกว่าเป็นเท่าตัวเลยตัวนู้น ตัวที่เป็นปั๊มท้องเรือตัวนู้นจะจะได้ยินเสียงแต่น้อยนะไม่เหมือนกับตัวตัวเหลือง ตัวเหลืองเมื่อกี้ก็ดังมากแต่ตัวนี้เงียบที่สุดนะ ได้ยินแต่เสียงน้ำ ไม่ไม่ได้ยินเสียงปั๊มเลย ขนาดยังไม่แช่นะ ก็แทบไม่ได้ยินอยู่แล้วแช่ลงไปก็เงียบสนิท นะครับถ้าถ้าถ้าเอาความเงียบนะตัวนี้ผ่าน ความแรงก็ไม่มากไม่มาก ความทนทานก็ต้องดูระยะยาวนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูกันไปตัวนู้นเนี่ยที่แรงเนี่ยคือ ประมาณ สองสามเดือนนะสองเดือนรู้สึกสองเดือน นะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวดูว่าจะได้นานแค่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากัน